สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมดอนนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยเราได้ชมดูทันพร้อมกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะครับผมของ สาม ชิ้น แต่ว่าคือจริงๆอ่ะอันเนี้ยจะเป็นสร้อยนะครับผมแต่ผมลืมเอากล่องอีกอันหนึ่งมาก็คือว่าใส่ใส่ไปแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้มันยังไม่ได้มารีวิวให้ให้ให้ดู ก็เลยหยิบกล่องมาลืมหยิบกล่องมา แต่ว่ามีอีกอันนึงเนี่ยที่ยังไม่ได้ใส่ก็เลยเดี๋ยวใส่ในกล่องเดียวกันนะครับผม ก็อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวสร้อยก่อน ส่วนนี้จะเป็นเสื้อ crew neck นะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวทีหลังนะครับโอเค สำหรับสร้อยเนี่ยกล่องเนี่ยจริงๆอ่ะจะเป็นกล่องเดียวกันนะครับผมจะเป็นกล่อง อันนี้นะครับเล็กๆไซส์ประมาณเล็กๆมินิมินินะครับผม กล่องก็จะเป็นกล่องสีส้มนะครับผมแล้วก็มีพิมพ์คำว่า Louis Vuitton นะครับอันนี้ ก็เป็นแบบลิ้นชักก็เปิดมาได้เลยดึงมาโอเค สำหรับเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นที่ผมใส่อยู่ก่อน แล้วก็เลยลืมเอากล่องมานะครับผม อันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับเส้นนี้เนี่ยคือจะเป็น อีกหนึ่งในไอเทมที่ค่อนข้างจะนิยมสำหรับตัวสร้อยนะครับผมของทาง Louis Vuitton นะครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับลวดลายเนี่ยก็คือว่าจะเป็นลาย monogram ทั้งหมด ส่วนถ้าเราเห็นเนี่ยคือแต่ละข้อเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตัว O อ่ะตัวเลขศูนย์เลขศูนย์นะครับแล้วก็มาคล้องกันเนี่ยทั้งเส้นเลย แล้วก็ที่สำคัญที่มันโดดเด่นของอันนี้ก็คือว่า ทุกข้อของมันเนี่ยก็คือว่าจะมีลาย monogram หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับ ซึ่งขนาดของสร้อยเนี่ยก็ถือว่าไม่ไม่ยาวมากพอดีพอดีนะครับพอดีคอสมมติผมใส่ใช่ไหม แต่ให้ระวังว่าโอเคเวลาใส่เนี่ยพยายามให้มันดึงตรงก่อน เพราะว่าถ้ามันดึงไม่ตรงเนี่ยมันจะแบบมันจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรที่แบบ มันจะไม่ตรงอ่ะมันจะไม่สวยอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ อย่างอย่างผมเคยนะเวลาแบบปุ๊บมาแล้วก็หยิบใส่เลย โดยที่แบบมัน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 ไม่ได้เป็นตรงอย่างเงี้ยแล้วพอมาใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นข้อเป็นย้วยเป็นขดขดอยู่นั้นเนี่ยเวลาใส่ก็คือให้มันตรงอย่างนี้ เราก็ใส่ ทีนี้เนี่ยตรงข้อมันเนี่ยมันก็จะมีเป็นเป็นตัวล็อกซึ่งล็อกแบบเนี้ยค่อนข้างจะแน่นเลยแหละ นะครับก็เราก็คล้องแล้วก็ใส่ก็ขนาดเนี่ยเห็นปะอ่าโอเคไปละ อันเนี้ยมันก็จะประมาณเนี้ย ก็ถือว่ากำลังดี นะครับไม่ถือว่ายาวมากนะครับผม ต่ำจากคอประมาณพอสมควรนะครับ สำหรับ ตัวนอกจากตัว ลาย monogram ที่อยู่บนบนตัวสร้อยแล้วเนี่ยคือตรงตรงห่วงตรงที่ล็อกอันเนี้ย อันนี้นะครับที่ล็อก ปึ๊บจะเป็นแบบสปริงเป็นขออย่างนี้ ด้านหลังก็จะมีเขียนนะครับพิมพ์คำว่า made in Italy แล้วก็เป็นโค้ดของตัวรุ่นนี้ ส่วนอันอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นข้อเหมือนกันหมด นะครับ เป็นข้อเหมือนกันหมด ซึ่งถือว่าอันเนี้ยผมค่อนข้างจะชอบเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพอแบบถ้าไม่แต้มถ้าไม่ตรงก่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะแบบดูแล้วมันไม่ smooth อ่ะมันเหมือนกับเป็นอะไรงอๆขยิกขยืออยู่นะครับงั้นเนี่ยเวลาใส่เนี่ยก่อนใส่ก็มามาทำให้มันตรงก่อน อ่าพอตรงเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่ โอเค ก็สำหรับอันนี้เนี่ยถือว่า ถือว่าสวยค่อนข้างสวยนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง item accessory สำหรับ ใครที่ต้องการหาอะไรใส่ที่แบบนอกเหนือจากเสื้อผ้าแล้วแล้วก็แนะนำว่าสร้อยลายนี้เนี่ยสวยงาม เดี๋ยวดูอีกลายหนึ่งอีกลายหนึ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว ตัวข้อมือที่ผมเคยเคยรีวิวให้ดูนะครับ แต่อันนี้มาในรูปแบบของสร้อยนี่อันนี้ อันนี้จะเป็น chain chain necklace นะครับ เป็นสร้อยคอ เนี่ยฮะเห็นปะถ้าเราไม่จัดทรงมันก่อนใส่เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แล้วก็จัดทรงมันก่อนโอเค อันนี้ ถ้าเทียบความยาวเนี่ย เดี๋ยวขอเทียบความยาวอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเทียบความยาวคือแบบแรกเนี่ยจะยาวกว่า อันนี้จะยาวกว่า ส่วนแบบที่สองที่เป็นแบบคล้ายๆโซ่เนี่ย จะสั้นกว่าประมาณ ตีซะว่าประมาณสองนิ้ว ประมาณสองนิ้วครับ ประมาณสองนิ้ว อ่า ซึ่ง ถ้าพูดถึงลวดลายเนี่ยลวดลายจะมันจะคล้ายๆกับตัว ตัวข้อมือที่ว่าได้รีวิวไปนะครับ ก็คือว่ามันจะมีพิมพ์ลาย monogram เนี่ยเฉพาะด้านนอก ตรงเนี้ยครับ ซึ่งลายที่เขาที่เขาพิมพ์ลงไปเนี่ยที่พิมพ์จมลงไปก็คือว่ามันจะไม่ใช่ทุกข้อนะ คือมันจะไม่ไม่ได้แบบพิมพ์ทุกข้อของเหมือนกับเหมือนกับอันเนี้ยที่แบบที่มันพิมพ์ทุกทุกข้อเลย ซึ่งจะมีเป็นคือพิมพ์แบบว่าข้อเว้นข้อข้อเว้นข้อ แล้วก็จะมีแบบไม่พิมพ์เลยก็มีนะครับสามข้อแล้วเนี่ยก็ก็มามา ข้อหนึ่ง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  คือมันจะค่อนข้างกึ่งกึ่ง random อะครับ มันจะแบบไม่ได้ ไม่ได้มีการพิมพ์ที่มันมีจังหวะที่ว่ามีความสม่ำเสมออย่างเช่นว่าโอเคสามข้อปุ๊บเราเว้นเราเว้นแบบในจังหวะที่มันเท่ากัน อันนี้คือเป็นค่อนข้างจะจะจะ random เลยดีกว่านะครับ อันนี้ นะครับ ส่วนด้านหลังก็อย่างที่บอกไปว่าไม่มีเลย ไม่มีลายเลย เรียบๆด้านข้างก็ไม่มีลายเห็นปะ ด้านข้างนี่ก็ไม่มีลายถ้าแบบมีลายแค่ด้านนอกด้านเดียวฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่ก็พยายามให้ด้านนอกเนี่ยมันออก มันออกข้างนอก เพื่อว่าให้เห็นลายนะครับ ส่วนตัวล็อกตัวล็อกอันนี้จะเหมือนกับตัวข้อมือ จะเหมือนตัวข้อมือเลยก็คือว่าใส่ปุ๊บใช่ไหมตรงนี้จะมีเป็นช่อง เราก็ใส่เข้าไปสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราใส่ปุ๊บ ก็เนี่ย เข้าไป ปึ๊บเราก็ดัน เนี่ยดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะลงล็อกพอดี ลงล็อกพอดีเลยครับ สำหรับตัว ตัวล็อกของมันเนี่ยตรงด้านที่เป็นรูเสียบเนี่ย มันก็จะมีโลโก้นะครับผมเขียนว่า Louis Vuitton นะครับปารีสนะครับด้านหนึ่ง ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวพิมพ์จมเข้าไปเดี๋ยวเหมือนกับว่าใช้ ใช้เลเซอร์อ่ะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยลึกซึ่งจะต้องสังเกตนิดนึงมันจะเขียนคำว่า made in made in Italy นะครับอันนี้ แล้วก็ด้านล่างซ้ายขวาก็จะเป็นเป็น coding ของมันเป็นโค้ดของของรหัสของรุ่นนี้นะครับ อันนี้ซึ่งด้านเนี่ยมันจะไม่ค่อยลึกมันไม่ค่อยชัดแต่ว่าด้านที่เขียนคำว่า Louis Vuitton เนี่ยมันจะชัดกว่า นะครับอันนี้ ส่วนด้านที่เป็นตัว ก้านเสียบเข้าไปก็ไม่มีอะไร มีแค่เป็นตัว R นะครับเครื่องหมาย trademark แค่นี้เอง นะครับ ซึ่งเวลาใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นคำว่า Louis Vuitton แล้วก็มีเครื่องหมายโลโก้ R trademark อันนี้ ตรงกันพอดีโอเค นะครับ วัสดุเดียวกันอันนี้ วัสดุเดียวกันเลยนะครับ วัสดุเดียวกันก็เป็นโลหะนะครับผมก็ชุบ เดาว่าน่าจะเป็นโครเมียม หรือไม่ก็ชุบเงินแต่มันจะค่อนข้างเงาจะเงาเหมือนกับตัว ตัวข้อมือซึ่งอันนี้ก็ผมก็ใส่มาอันนี้เนี่ยนี่ป่ะ เนี่ยเหมือนกัน เหมือนกับอันนี้นะ pattern เดียวกันแล้วก็ขนาดเท่ากันเดี๋ยวถอดก็ได้ เนี่ยขนาดเท่ากันเลย ขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากันอันนี้ pattern เดียวกันแค่ว่าถ้าเป็นสร้อยคอเนี่ยมันก็จะยาวกว่าแค่นี้เองนะครับอันนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมแยกไว้ค่อยใส่ นะครับ ส่วนข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรนะมีแค่ถุงผ้าของมันนะครับซึ่งสองเส้นเนี่ยกล่องจะเป็นกล่องแบบนี้แบบเดียวกันมาเลยนะครับอันนี้ โอเค อ่ะต่อมาชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สาม เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูด้วยว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้จะเป็นเสื้อ crew neck นะครับอันนี้ อยู่ในห่อซองกระดาษนะครับคล้ายๆซองเอกสารแต่ไม่ใช่ โอเค สำหรับเสื้อ crew neck เนี่ย จริงๆในคอลเลกชันเนี่ยมันจะค่อนข้าง เอ่อจริงๆมันมีอยู่สองสีอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ค่อนข้างหายาก เรียกว่าแทบจะไม่มี ที่เราจะแบบสามารถเดินไปซื้อได้ทั่วไปนะครับสร้อยสองเส้นเนี่ยยังมีโอกาสที่ซื้อเดินที่ที่เดินเข้าไปปุ๊บจะซื้อได้เลยคืออย่างเสื้อตัว crew neck crew neck อันเนี้ยค่อนข้างจะขายดีและไปไวมากโดยเฉพาะสีส้ม ตอนแรกเนี่ยคือเขาออกมาสองสีก็คือว่าเป็นสีส้มตัวหนึ่งแล้วก็เป็นสีน้ำเงินอันเนี้ยตัวหนึ่งนะครับผม ทีนี้เนี่ยแต่สีส้มเนี่ยอันนี้หาไม่ได้พุ่งตรงก็คือว่ามันหมดค่อนข้างจะไวมากๆนะครับ สำหรับอันนี้เป็นเสื้อ crew neck เป็นเสื้อกันหนาวนะครับผมแขนยาว นะครับ ตัวผ้าเขาก็คือใช้หลักเทคนิคของการทอเขาเรียกว่าเป็นแจ็คการ์ด นะครับ ก็คือว่าทอตัวผ้าตัวลายเนี่ย ทอไปเลยทอให้มันขึ้น ขึ้นเป็นเป็นลายขึ้นมาขุยๆอันนี้นะครับ สำหรับตัวผ้าตัวตัวผ้าสีพื้นซึ่งเป็นสี navy กับตัวที่เป็นลาย monogram อันเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นคนละตัวกันเป็นเป็นเป็นเส้นด้ายคนละเส้นด้ายซึ่งเส้นด้ายของตัวลายที่เป็นลาย monogram เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความปุยแล้วก็มีความนุ่มกว่า นะครับอันนี้นะครับซึ่งรุ่นเนี่ยเขาชื่อรุ่นว่าเป็น Full Monogram Crew Neck นะครับอันนี้สังเกตว่าชายเสื้อเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างสั้นจะเต๋อนิดนึงนะครับ อันนี้ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ สำหรับสร้อยเนี่ยราคาป้ายก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กว่าๆประมาณเนี่ย สองหมื่นสี่พัน แต่ resale น่าจะไป สามหมื่น กว่าละ ส่วนสร้อยสร้อยก็ราวๆน่าจะประมาณถ้าเส้นนี้เนี่ยน่าจะแพงกว่า น่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าแต่ resale น่าผมว่าน่าจะมีน่าจะมี สี่หมื่น ซึ่ง ทั้งสามชิ้นเนี่ยที่ผมรีวิวไปเนี่ยพวกเนี่ยคือหาในช็อปไม่มีละ คือของหมด นะครับก็ถ้าใครอยากจับจองก็ลองไปหาดู resale นะครับผม โอเคนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นลาย monogram ทั้งตัว ทั้งตัวนะครับอันนี้โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนป้าย tag ก็น่าจะใครที่เคยมีเสื้อผ้าของ Louis Vuitton แล้วก็ น่าจะ คุ้นเคยกันดีนะครับอันนี้และอันนี้ก็เป็นป้าย tag อันนี้ได้จากช็อปที่อังกฤษ นะครับฝากเอาหิ้วมาในนี้ก็ไม่น่ามีอะไร อ๋อมีป้ายโอเค แค่นี้นะครับ ก็มี text ข้อความประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาลองสวมเสื้อตัวนี้นะครับผม กับสร้อยทั้งสองแบบนี้มาให้ดูนะครับผมว่าโอเคใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็สำหรับ อี พี หน้าเนี่ยผมจะเอาอะไรมารีวิวเนี่ยติดตามกันได้เลยนะครับผมแล้วเราเจอกัน